ทอดกฐินที่วัดโลกโมฬีจังหวัดเชียงใหม่นะ
ธัมมังนามัส
ร่วมสักการะพระนางจิรประภามหาเทวี บูรพกษัตริย์แห่งล้านนานะคะ มีพิธีรำถวายพระพรสวยงามมากๆ
ปริวารานิ
หิริโอตปะ มันละอายต่อบาปได้เมื่อไหร่เนี่ยสวรรค์มันไม่ไกลเราหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงทำบุญแต่มึงไม่ละอายบาป เสียเวลา นรกมาก่อนแน่นอนทำบุญโจรก็ทำได้ แต่ละอายต่อบาปเนี่ยมันมีแต่คนดีเท่านั้นที่ทำได้ อย่าคิดว่าชั่วเพียงเล็กน้อยไม่มีใครเห็นหรอกกูเห็นค่ะ พูดได้ไหมคะทำความดีเล็กน้อยจงทำไปเดี๋ยวมันก็เต็ม ชั่วเพียงเล็กน้อย อย่าทำเดี๋ยวมันจะชิน